ดิฉันอยู่ที่ร้านอากาเซ่สวนสยามนะคะ เจ๊งไปแล้วก็3รอบ <laughs> ไม่ใช่เจ๊ง เปลี่ยนผู้บริหารไป3รอบเจ๊งร้านละ3รอบนะคะ ดิฉันก็ยังอยู่และดิฉันก็ยังกินอยู่ น้องเขากระซิบมาบอกว่า MadamPam คะไม่มีใครเคยให้ติปหนูเลยค่ะ วันนี้เราเลยมาเล่นเกมติปกันค่ะ ตอนนี้เนี่ยป้าๆเนี่ยนั่งเงียบกริบเลย รอแดกอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
รอน้ำเดือดค่ะนะคะ และนี่ค่ะ จากไถ่ชีวิตโคกระบือมาเป็นไถ่ชีวิตพนักงาน <laughs> มึง แล้วจะไม่ให้เรียกว่าไถ่ชีวิตโคกระบือได้ไง กระปุกเป็นรูปวัวรูปควายค่ะเดี๋ยวหน้าสาขาวันนี้ดิ
ไหนไหน
หนูได้ติปแล้วเท่าไหร่ วันนั้นอะ
วันไหนศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็
เอาเรื่องของมึงอะมึงได้ติปประมาณเท่าไหร่คะลูกสัปดาห์แล้วเท่าไหร่หารแล้วเหลือคนละ18
หารอาหารแล้วเท่าไหร่
บาทใช่ไหมได้ข่าวอะ
ใช่
แล้วพนักงาน6คนหารกันแล้วเหลือคนละ18 บาท อันนี้1สัปดาห์แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ตั้งแต่วันจันทร์
ตั้งแต่วันจันทร์82 บาท 80 บาทหาร6ก็เหลือคนละ10 บาท15
15
บาท
บาท
ตอนนี้เนี่ยเจ้านายเนี่ยค้างไว้กี่เดือนแล้วคะ เอาไม่ได้ค้างนะ
ค้างค่ะค้างไม่ได้ค้างค่ะ
ไม่ได้ค้างนะคะ แล้วน้องก็บอกว่าเนี่ยมีแต่มาดามเนี่ยแหละที่ให้ตีฟเราก็เลยคิดว่าวันนี้เนี่ยจะมาเล่นเกม
ใช่ค่ะ
พวกหล่อนต้องมาตอบคำถามฉันให้ได้
ได้อยู่แล้ว
แน่ใจนะ
แน่ใจ
<laughs> เดี๋ยวเรามาค่ะ ร้านนี้นะคะเห็นไหม
นี่
แม่มันยืนอยู่ตรงนั้นนะคะ เพราะอะไรคะมาตั้งแต่ยังไม่มีผัว
ตั้งแต่ยังท้อง
จนมีผัว แล้วก็ท้องแล้วก็ฟักออกมาเป็นตัว
แล้วก็ข้อ เนี่ยเป็นตัวนี้แล้ว ได้มาหนึ่งตัวค่ะ
อันนี้เนี่ยบอกไว้เลย
สวัสดีค่ะ
ลูกเนี่ยได้กับศาลพระภูมินะคะเนี่ยได้ไฟบนหัวมาเลย หรือว่าได้กับต้นคริสต์มาสก็ไม่รู้นะคะ สวยนะคะ ลูกสาวค่ะ ที่นี่เนี่ยจะอยู่ราคา 259 บาท แดกตั้งแต่ตอน
อ่า
199 แต่ร้านก็เจ๊งหมดเพราะกูแดกเยอะนะคะ ที่อ้วนอยู่พักหนึ่งก็เพราะว่าแดกเยอะนะคะ วันนี้เนี่ยพอจะมารีวิวเนี่ยเจ้าของร้านบอกว่ามึงใส่ให้เต็มถ้วยนะ ธรรมดามาแค่ครึ่งถ้วย
นี่ถ้าเขาเสียหายเขาฟ้องเธอนี่เธอจะมีปัญญารับผิดชอบไหม
กูฟ้องพี่ณวัฒน์อีกครั้งหนึ่ง
<laughs>
<laughs> ถ้าเกิดว่าเกิดใครไม่คุ้มเนี่ยก็ไม่ต้องมาแดกนะคะ อยู่ถนนสวนสยาม กูบอกให้ทำป้ายตั้งนานแล้ว3 ปีถึงจะมาทำค่ะ นี่ค่ะ ไถ่ชีวิตพนักงาน คำถามแรก จงตอบมาหล่อนลืมอะไรวันนี้
ช้อนส้อมอยู่นู่นค่ะ
เอา
ว้าว เย้
ทุกทีนะต้องเตรียมช้อนส้อมไว้ให้นะคะเพราะเราขอคำถามพิเศษนะคะ ดังนั้นวันนี้กูผิดค่ะ แล้วนั้นนุ้ยก็ไม่เอาคืนนะคะแอบเอาเลยนะคะ งั้นคำถามแรกดิฉันผิดค่ะ
โย พี่ฝนหนู
แบงค์อะไรแบงค์อะไร
แบงค์ร้อยค่ะ
ร่าง103ตัว
วางไว้นี่แหละ <laughs> อันนี้นะคะเป็นพนักงานที่ขยันมากซึ่งเราอยากจะสนับสนุนนะคะตอนเช้าเนี่ยทำงานอยู่ที่ไหนคะ
ซาฟารีค่ะ
ซาฟารีเวิลด์นะคะเป็นคนโกยขี้วัวขี้ควายนะคะแต่จริงๆน่ะบ้าผู้ชายอยู่แถวนั้นนะคะแล้วตอนเย็นก็มาทำงานที่นี่ทุกคนพูดหมดเลยว่ากูไม่สวยพี่สวยไหมคะ
สวยค่ะ
ชมว่าสวยกูให้100
เอ้าตอบผิดแล้วทำไมยังให้อ่ะ
กูถามในสายตาเขาไม่ได้สายตามึง จบนะพี่ชอบกินหมูแบบไหนคะ
สไลด์บางค่ะสไลด์บางๆค่ะ
ฮะ สไลด์บางๆ
ใช่ค่ะ
และถ้าเกิดว่าไม่บางพี่ทำไงคะ
ด่าค่ะ
ด่าค่ะไอ้นี่ถูกตอบถูกถ้าไม่บางกูไม่กินคำถามนี้ตอบถูกใจค่ะแน่ ยัดไปค่ะ มากกว่าเท่าแก่ให้มึงอีกนะ
เท่าแก่มีโบนัสไหมคะ
เท่าแก่คะมีโบนัสไหมคะ ฝากถามเท่าแก่ด้วยนะคะ ร้านนี้นะคะก็คือร้านโปรดของเราซึ่งเรามากินบ่อยมากเพราะพนักงานดูแลดีแล้วก็ตามใจเวลาทำอะไรเราก็จะรู้สึกดีอะไรอย่างนี้ไงแต่พอเวลาวันนี้กูรู้สึกไม่ดี
ทำไม
แม่คะอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
เมื่อตะกี้ไม่ได้ตอบอย่างนี้นะคะ
ก็ไม่ได้เปิด
แม่บอกว่าพอแค่นได้ค่ะ
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
ได้ตังค์ไหมตอบถูกแล้ว ตอบถูกแล้วได้ตังค์ไหมคะ เออ
เมื่อวานเอาไป 15,000 รอบที่แล้วกูหมดไป 200,000 และรอบนี้ทายซิจะหมดไปอีกเท่าไหร่ และอันนี้นะคะคือพ่อครัวของเรานั่นเองซึ่งเป็นผัวของอีนี่อีตะวัน แล้วก็เป็นพ่อของอีนี่นะคะตอนแรกเราคิดว่าได้กับต้นคริสต์มาสนะคะเพราะหัวเป็นสีแวบๆเหมือนต้นคริสต์มาส แม่คะ อันนี้อร่อยไหมถ้าอร่อยยิ้มได้ตังค์พอยิ้มเป็นคนผัดใช่ไหม
ใช่ครับ
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
เอาไป200 <laughs> คำถามนี้200
ขอบคุณครับ
เท่าแก่ใจดีไหม
ใจดีครับ
เหรอ
ครับ
แล้วพี่กับเท่าแก่ใครใจดีกว่ากัน
พี่ใจดีกว่าครับ
MadamPam ใจดีกว่า
โดนไล่ออก
กูให้อีกร้อยหนึ่ง ถ้าตอบคำถามถูกใจก็จะให้ไปเรื่อยๆนะคะเท่าแก่ร้านนี้เขาก็น่ารัก happy ใช้ให้อีเนี่ยแหละขับมอเตอร์ไซค์ไปซื้อของที่ตลาด แค่นี้
ทำไมรู้เยอะจัง
อันนี้ถามฝนนะ
ค่ะ
พี่กินน้ำจิ้มอะไรคะ
น้ำจิ้มงาค่ะ
กับ อ้าวเนี่ยจำไม่ได้แล้วจำไม่ได้ตังค์แล้วทุกทีต้องเตรียมอะไรให้ฉัน
จิ้มงากับสุกี้จ้า
แน่ใจ
จ้า
แน่ใจ
ค่ะ
แล้วนี่กูผสมอะไรไปบ้าง
มันตะเคียม
มันกระเทียมไม่กินพริก
แสดงว่ารู้จริงให้มันไป แล้ว <laughs> คราวนี้ตะวัน
ค่ะ
เมื่อกี้กูจะถามอะไรแล้วล่ะกูลืมพี่จะถามว่า
ค่ะ
น้ำเปล่า กับสไปซ์พี่กินอะไรบ่อยกว่ากัน
สไปซ์ค่ะ
<laughs> รู้จริง 500เอาไป กระป๋องนี้มีอยู่เท่าไหร่แล้วคะคิดสิมีตังค์อยู่ในนี้เท่าไหร่แล้วที่พี่ให้ไป
2,900
2,900
โอ้ทำไมรู้อ่ะ
เร็วนะให้มันไปจะได้ 3,000 ถ้วนๆต่อไปนะคะเป็นคำถามใหญ่มูลค่า 1,000 บาทซึ่งทุกคนจะรู้หมดอีนี่จะอยู่หลังครัวล้างถ้วยกับหั่นผักไม่ให้ลูกแดกช้อนแล้วเหรอเนี่ย
เอ่อ
พี่ชอบกินอะไรเยอะที่สุดสองอย่าง
เกี๊ยวปลา กับข้าวผัดครับ
ฮะ
เกี๊ยวปลากับข้าวผัด
ตอบผิดอ่ะ
เบคอนบางๆหมูบาง
<laughs> เกี๊ยวปลากับเบคอนถูกให้ ใจดีปะล่ะ ขอบคุณก่อนค่ะขอบคุณก่อนค่ะ
ๆแม่ งง
ขอบคุณกันค่ะ
นี่
กลัวตังคืนได้ไหมเนี่ย คำถามสุดท้าย ก่อนร้านปิดร้านปิดกี่ทุ่มคะ
4 ทุ่มค่ะ
4 ทุ่มนะคะตอนแรกบอกกู3 ทุ่มอีพนักงานรอบที่แล้วกูเกลียดไปสาบไปรอบหนึ่งกูมาเนี่ยอีก15 นาที3 ทุ่มกูบอกขอสั่งครั้งเดียวมันไม่ให้กูเข้าอีกทีมก่อนนะคะไม่ใช่ทีมนี้นะ มึงจำไว้นะจำหน้ามึงได้ ตื่นเต้นปะ 1,000 บาทเลยนะ
เต้นมากเลย
ถามว่า พี่ให้ทิปครั้งละเท่าไหร่บ่อยที่สุด
200 200ค่ะ
200ขึ้นไป 200 300
ขั้นต่ำ200ค่ะ
กูให้100 เดียวเองนะ
จริง200มันมีเศษ100กว่าบาท200
200ถือว่าหยวน ตอบคำถามอีกคำถามหนึ่งเป็นคำถามสุดท้ายซึ่งเป็นคำถามตัดสินต่อจากเมื่อกี้ถามว่าถ้าพี่ไม่มาร้านนี้ร้านนี้จะเจ๊งไหม
เย้
ทำไม5 4 3 2
ค่ะไม่เจ๊งไม่เจ๊งแต่ว่ามาดามมาจะทำให้ร้าน
มาดามมาทำให้ร้านขายดีค่ะ
จะรายได้ แล้วก็พนักงานก็ได้ทิปเยอะด้วย อาทิตย์ไหนมาดามไม่มาทิปไม่มี
เจ้าของร้านคะไม่เจ๊งนะคะต่อไปนี้คุณจะไม่มากินแล้วค่ะ นะคะคือคำตอบนะคะถ้าตอบว่าเจ๊งนี่กูแบบว่า happy มากเลยนะกูจะใส่ให้1,000เลยนะแต่ก็เอาถือว่าหยวนหยวน
เอาพ่อที่นาย
อ่ะเชิญชวนคนมาร้านหน่อยสิ ใส่ให้แล้ว1,000อ่ะถือ ไถ่ชีวิตพนักงานแล้วนะคะ อ่ะเชิญชวนหน่อย ทั้งหมดนี้เป็นเงินสมทบทุน 5,000 นะคะของขวัญปีใหม่ให้น้องนะคะซึ่งกูจะอดข้าวจนกูผอมดังนั้นถามว่า MadamPam ผอมเพราะอะไรเพราะไม่ได้แดกข้าวเพราะเอาตังค์มาให้ นี่กินหมดแล้วค่ะนะคะเราชอบคนขยันน้องเขาก็น่ารักดูแลเราดีนะคะพอกินเหลืออย่างเงี้ยมันก็ไม่เคยด่ามันบอกให้กินให้หมด <laughs> วันนี้ happy ไหมคะ อ้าว 5,000 หารกี่คน
6 7
7 คน
ฮะ
7จ้ะ
หยุดไปคนนึงให้เขาเหอะสงสารเขา
มึงมีการสงสารหยุดไปคนหนึ่ง คนได้คนละเท่าไหร่ 5,000 หารแล้วเหลือเท่าไหร่
7จ้ะ
700ค่ะ
ได้คนละ700
7 7 49
ก็
ยังไม่ได้คนละพันเลยอ่ะ
ได้คน ให้คนละ700ไม่เอา นะคะเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเราขอทานต่อกันก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะวีนอีกนะคะร่างทรงพระมหาเทวีเจ้าจะเข้าละหนึ่งเอาเป็นว่าเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ มาได้นะคะใกล้สวนสยามค่ะอยู่ซอยนะคะ
111ค่ะ
อยู่ซอยสวนสยาม 11 นะคะจะมาก็มานะคะเพราะว่าเจ้าของร้านเนี่ยรีบมาก่อนร้านเจ๊งนะคะรีบมาค่ะให้ทิปพนักงานด้วยก็ดีค่ะวันก่อนค่ะโดนฟ้องค่ะอันตี้แอน
ทำไม
ทิปบล็อกหาย น่าสงสารน้องเขามากเลยมึง